อันนี้ใช้แล้วไม่ต้องใช้ยาเคลือบไง
อ๋อไม่ต้องใช้ยาเคลือบ
ใช่
แล้วทีนี้มังคุดอ่ะเราต้องใช้ยาเคลือบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าไม่ใช้แล้วก็เรื่องมากไม่ใช้แล้วมันหลายอย่างรวมกันไงก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช้ตัวอื่นเลยคือใช้ของเขาโดดๆเลยก็มันใช้อันนี้มันก็ลดต้นทุนอย่างนึงใช่ไหมแล้ว
เรื่องมาก ค่ะ
ครับ
มันก็ไม่ต้องใช้หลายตัวเครื่องแล้วมันใช้ได้กับผลไม้ทุกชนิดอ่ะมันก็จบแล้วไงพูดถึงอ่ะ
ใช่ครับ
สวัสดีค่ะช่วงรองลุยสวนกับคู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท
สวัสดีครับ
World Class Innovation วันนี้มากับอาจารย์สหภาพ
สวัสดีครับ
กาญจนะหิรัญพลค่ะวันนี้เราอยู่ที่บ้านท่าโสมจังหวัดตราดค่ะ เรามาพาเยี่ยมชมสวนทุเรียนเจ้าของสวนบอกว่าเฉียดตายเฉียดตายอย่างไรและปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่หนิว
ชื่อปลานอมนิยมการค่ะชื่อหนิวอยู่บ้านท่าโสม
บ้านท่าโสม
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดแล้วก็ผู้แนะนำค่ะ
ผมกมลชัยจำครับที่ปรึกษาคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ครับ
ค่ะไปยังไงมาไงถึงมารู้จักพี่หนิวได้
คือพี่หนิวเนี่ยติดต่อมาจากทาง Facebook นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราลงพื้นที่มาดูในพื้นที่ครับว่าสวนทุเรียนเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับจะได้แนะนำวิธีการใช้ที่ถูกคือตอนที่เข้ามาเนี่ยต้นค่อนข้างโทรมหนักครับ
อืม อืม
เป็นก้านธูปหมดเลยทั้งแปลงและตอนนั้นก็กำลังติดลูกเนาะ
อืม
แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพี่หนิวทดลองใช้จากการที่เราแนะนำแค่ครั้งเดียวใช่ไหม แล้วหยุดไปนะ
ครั้งสองครั้ง
ครั้งสองครั้งนะครับ <laughs> แล้วก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าเป็นช่วงที่ติดผลผลิตแล้วเลยก็หยุดไปเกือบปีครับแล้วก็กลับมาใช้ใหม่หลังจากนั้นเราเข้ามาดูเนี่ยต้นโทรมหนักกว่าเดิมแปลงบนเนี่ยกำลังทยอยตัดกำลังโดนเลื่อยอยู่
อืม อ๋อ
โค่นทิ้ง
เลยกำลังเคลื่อนเลยครับ
อ๋อ
โค่นทิ้ง
กำลังโค่นเลย
อ๋อ ค่ะ
ก็เข้าไปก็แนะนำว่าเดี๋ยวเราเอาของเราเนี่ยมาฟื้นต้นได้
อืม
ก็แนะนำวิธีการใช้แล้วก็เข้ามาติดตามผลอยู่ตลอดแล้วก็หลังจากนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวฟังพี่หนิวเล่าให้ฟังดีกว่า
ค่ะ ตอนนี้ที่เนี่ยค่ะพี่หนิวสวนตรงนี้กี่ไร่อะคะ
ตรงนี้มันเป็นที่อยู่บ้านเนาะ 5 ไร่5 ไร่
ค่ะ ตรงนี้ 5 ไร่แต่ว่าเมื่อที่เห็นนี่คือมี เป็นสวนผสมเลยเนาะ
ใช่
ค่ะก็ส่วนใหญ่ทุเรียนเป็นทุเรียนอะไรอะคะ
หมอนทอง
หมอนทอง
แล้วก็มีนกกระจิบบ้างมีพวงมณีบ้างมีกระดุมบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีมังคุด
มังคุดด้วยลองกองด้วย
เยอะอยู่นะคะ มังคุดกี่ต้นคะเนี่ย
มังคุด
จำไม่ได้
เยอะแต่เยอะนะ
ร้อยประมาณเกือบ100อ่ะ
โอ้โหแล้วก็มีเงาะอีก
ทีเงาะต้นเดียว
อ๋อมีเงาะ
แล้วทุเรียน
<laughs> มีเงาะไว้กิน
กี่ต้น ทุเรียนกี่ต้นนั้น
<laughs> ทุเรียน
เป็นร้อยเหมือนกัน
หมอนทองเยอะไหมคะ
ตะ ไม่น่าถึงอ่ะ
พี่หนิวบอกว่าอะไรสวนนี้เป็นสวนอะไรนะสวนเอื้ออาทรเหรอ
สวนเอื้ออาท ร สวนเอื้ออาทรมีทุกอย่างไง
มีทุกอย่างตอนนี้ทุเรียนส่วนใหญ่เนี่ยอายุกี่ปีอะคะ
ไอ้ที่สูงสูงนี่ก็ 30 กว่าปีนะ
ค่ะ 30 กว่าปี
ครับ
30 ปีแล้วก็มีแซมไปเรื่อยๆก็มี10 กว่าปีมีอะไรเงี้ยเพิ่งปลูกก็มีเห็นไหมเนี่ยแล้วก็
อืม
อ๋อ
อืม
6-7 ปีมีทุกอย่างอ่ะ
คือที่ผ่านมาคือปลูกแซมตลอดเลย
ใช่พอมันตายเราก็แซม
แล้วเมื่อกี้ไปเห็นเตียงอยู่ใต้ถุนบ้านเนาะ
ใช่
อันนั้นก็คือ
เลื่อยมาทำเตียง
<laughs> อันนี้คือ
ทำไมเลื่อยทำไมเลื่อยครับ
ก็มันตาย
อ๋อช้ำใจ
มันตาย
เลื่อยทำเตียงมันซะเลย
เลื่อยไว้ทำที่เป็นที่ระลึกค่ะ
อ่า
โอ้ที่ระลึก
จริง
ใช่ใช่ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ทางน้องกมลเล่าให้ฟังนะคะว่าทุเรียนน่ะคือกลายเป็นว่ามีปัญหาเนาะแล้วขายให้ละพี่หนิวซื้อมาแล้วแต่ก็ใช้ไปครึ่งนึง
ซื้อมาแล้ว ใช้ไปครึ่งนึงเหลือ6 ขวดไม่ใช้
แล้วก็ อีก6 ขวดไม่ใช้
ไม่มั่นใจเพราะมันมีมังคุดมีอะไรยังไงเราแล้วถ้าเราใช้ทุเรียนแล้วมังคุดเราจะแบบไหนไม่ให้ใช้ยาเคลือบเงี้ยเนาะมังคุดมันต้องใช้ยาเคลือบเพราะแบบว่ามันใบมันเงี้ย
อืม อืม อ่าฮะ ที่ผ่านมาคือเราต้องใช้ยาเคลือบตลอดใช่ไหม
ใช่ ใช่ อันนี้ใช้แล้วไม่ต้องใช้ยาเคลือบไง
อ๋อไม่ต้องใช้ยาเคลือบ
ใช่
แล้วทีนี้มังคุดอะเราต้องใช้ยาเคลือบใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็เลยว่าไม่ใช้แล้วก็เรื่องมากไม่ใช้แล้วมันหลายอย่างรวมกันไงแล้วทีนี้พอมาถึงช่วงที่ว่าแม่จะทำสารเงี้ยแม่เขาเหมือนไม่อยากให้เราทำเงี้ยเหมือน
เรื่องมาก ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ทำสารไม่ต้องใช้แพคโคเราก็เลยมาใช้
อ่า ค่ะ
ลองกลับมาใช้อีกก็ได้เนาะลองใช้ดูแล้วก็โทรถามเขาก็บอกเขายังไม่ตัดเราทิ้ง
อ๋อ
ก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆแล้วก็ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
อ่า
อืม
คือใช้ของเขาโดดๆเลยกับยารายาแมลงแค่นั้น
คือทำตามกระบวนการที่เราแนะนำทั้งหมด
ใช่แต่
เมื่อกี้ก็คุยกันมาตั้งเยอะแล้วก็ใช้มาทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าพี่หนิวประทับใจแค่ไหน
เยอะ
เยอะใช่ไหมเยอะ
หมดเลยเนี่ย มันใช้อันนี้มันก็ลดต้นทุนอย่างนึงใช่ไหมแ
ค่ะ
ครับ
ล้วมันก็ไม่ต้องใช้หลายตัวคนงานเราเป็นต่างด้าวก็ใช้ได้
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืมไม่สับสนใช่ไหมคือไม่เวียนหัวใช่ไหม
ใช่ มันครบเครื่องแล้วมันใช้ได้กับผลไม้ทุกชนิดอ่ะมัน
ใช่ครับ
อืม
ก็จบแล้วไงพูดถึงอ่ะ
พี่หนิวเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราแล้วก็หยดใช้ไปแล้วก็กลับมาใช้ <laughs> เป็นคนที่เข้าใจปรัชญาที่บอกว่าต้องต่อเนื่องและสม่ำเสมอจึงจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่าง
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้พี่หนิวเห็นผลชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ผมก็อยากจะเรียนเชิญนะครับชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ
มาร่วมกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรช่วงนี้พวกเราทั้ง4คนก็ขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้